สวัสดีค่ะ สเปียครบเคลียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ ทุกคน ครอบครัวน้องปีนะคะ วันนี้มาวัดศรีวรินทร์น้อยนะคะ ทุกคนค่ะ วัดศรีวรินทร์น้อยนะคะ ถ้าใครมานะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ความกว้างนะคะ ใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ ถ้าใครจะมาไหว้หลวงปู่ทวดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ วันนี้มุมตรงนู้นนะคะ ทุกคนเห็นไหม มีตลาดนัดนะคะ วันนี้ น้องตาลกับพี่ต้นไม้นู่นป๊าป๊าอยู่นั่นแล้วปะไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาไหว้พี่ไข่ข้างในนะคะ ทุกคน ข้างในนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวน้องปีจะไหว้พี่ไข่นะคะทุกคน วันนี้จะให้น้องตาลจับให้นะคะ จับกี่ลูก อันนี้ตัวอะไร
5
5 3
หนูจับให้กัน
พี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้จะให้ด้วยหนึ่งลูกนะคะ เป็น3ตัวนะ พี่ไข่ขอนะวันนี้นะ5 3 3อะไร
2
ไหนดูซิ5 3 2เอาไส้เผือกนะคะ2อัน อันนี้เขาเรียกว่าตลาดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายทุกวันไหมคะ หรือ
ขายเสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์นี่นะคะ ทุกคนค่ะตรงนี้นะคะ เป็นสุดเลยนะคะ นู่นป๊าป๊ากับน้องตาลอยู่นู่น เดี๋ยวน้องปีจะขอเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ว้าว ลองดู สวยมาก โอ้ยสวยค่ะทุกคน ของโบราณทั้งนั้นเลย โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ ทุกคนค่ะโอ้ยอยากได้กระทะ เห็นไหมคะทุกคน กระทะทำขนมโคกโอ้ยอยากได้จังเลย โอ้ยนะลองดูสิ ของโบราณเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่อุ้ย มีจักรด้วยนะคะ ทุกคนใครจะเย็บผ้านะคะ ว้าว มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนนะคะ ทุกคน โอ้ย ว้าวว้าววัดศรีวรินทร์น้อยมีอย่างนี้ด้วยนะคะ มาก็ไม่เคย ได้มาดูจุดอย่างนี้นะคะ จักรยานอยู่ข้างบนนะคะ เห็นไหมทุกคนนู่น มีรถสามล้อด้วยอึ้งไหมนู่นอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ อยู่ข้างบนเลยรถสามล้อนะคะ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันเป็น อะไรอะนะเห็นไหมคะ มีทุกอย่างเลย มีที่เป็นหัวรถไถด้วยนะคะ โอ้สวยค่ะทุกคน มาย้อนยุคกันเลยนะคะ นี่ โอ้ สวยสวย เขาทำได้สวยมาก นี่ น้องเขานั่งกินข้าวบนรถจักรยานนะคะ เนี่ยเป็นโต๊ะจักรยานนะคะ สวยค่ะ สวยไหม ป้าปะ โอ้ยสวยค่ะ นี่มีตะเกียงด้วยนะคะ เห็นไหมอยู่บนเรือนั่นน่ะ เออ แล้วก็มีที่พายนะคะ โอ้ยยังสวยค่ะ ทุกคน สวยสวยให้ดูอีกรอบหนึ่งจะไปแล้วนี่ นี่สวยมากเลยค่ะ เออสวย ว้าว มีที่เที่ยวนะคะ ใครอยากมาดูอย่างนี้นะคะ ที่วัดศรีวรินทร์น้อยนะคะ ทุกคนคะ อยู่ตรงตลาดน้ำนะคะ ริมน้ำนะคะ มาได้เลยค่ะทุกคนนะ เออ วันนี้น้องปีพามานะคะ พามาเที่ยวนะคะ โอ้ยโอ้ย นั่น ย้อนยุคเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ย้อนยุคนะคะ ใครอยากมาดูอะไรที่สวยๆอย่างนี้นะคะ มาเลยค่ะ มีอะไรบ้าง ขอมาดูตรงนี้นะคะ มีพิมพ์ดีดด้วยนะคะ โอ้ยสวยค่ะทุกคน เป็นที่คุณนั่งกินอะไรได้นะคะ โอ้ยสวยค่ะ สวย โอ้ย สวย สวยไม่อยากออกไปเลยค่ะทุกคน ได้มาดูอะไรที่แบบเนี้ยนั่น ตรงนี้น่าจะเป็นเวทีนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะ สวย มาเที่ยวนะคะ ทุกคน มาเที่ยวเลย มีที่เดียวนะคะ แบบนี้ที่วัดศรีวรินทร์น้อยนะคะ ทุกคน มาเลยนะคะ มาเลย นะเขาควายอะไรก็มีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้องปีขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคนคะจากที่เดิน เที่ยวในวัดทำบุญเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊าป๊าก็บอกว่าขอนอนที่ศาลาวัดนะคะ มันเป็นศาลาที่ติดริมน้ำนะคะ ทุกคนคะจะยื่นออกมานะคะ วันนี้ ที่วัดศรีวรินทร์น้อยเป็นวันเสาร์นะคะ เขาก็จะมีงาน เป็นตลาดน้ำนะคะ ริมน้ำนะคะ ที่น้องปีให้ดูเมื่อกี้นะคะ ทุกคน จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนคะ มีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ นี่ ส่วนพี่น้องคู่นี้ เห็นไหมคะ พี่ต้นไม้กับน้องตาลก็นั่งอยู่ศาลามุมนั้นนะ เย็นไหม เย็นนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมวิวสวยมากเลยนะคะ อากาศหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ทุกคนคะ มานอนเย็นๆริมน้ำนะคะ ตรงศาลาอย่างนี้นะคะ ทุกคนคะ รู้สึกว่าเย็นสบายฉ่ำเลยนะคะ ลมก็พัดตลอดเลยนะคะ ทุกคน ได้มาทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้มา นั่งพักนะคะ ทุกคนค่ะ มารับ อากาศเย็นๆสบายๆนะคะ เห็นไหม ลมเย็นๆสบายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มีนกนะคะ นี่เห็นไหม มีคลองนะคะ มีเต่าด้วยเหรอลูก อ่ะ ไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละ นี่นะคะ น้องตาลว่ามีเต่าด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ให้ป๊าป๊าได้มาพักผ่อนนะคะ ทุกคนคะ วันนี้ก็เป็นวันดีด้วยนะคะ ทุกคนคะ วันที่1นะคะ เมษายนนะคะ ทุกคนคะ เข้าเดือนร้อนนะคะ ทุกคนคะ เป็นเดือนที่ร้อนมากๆนะคะ เมษายนนี้นะคะ อากาศจะร้อนมากๆนะคะ ทุกคน เย็นสบายเลยค่ะ วิวสวยมาก ตอนนี้น้องปีก็จะไม่กวนปลาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ภาษาไทยขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์สม โตสันนะจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ โตสันนะจ้า